มื้อนี้เฮาก็สิมาตำหมากถั่วกินเนาะพี่น้อง นี่ผักกับเฮาก็เก็บมาเรียบร้อยเนาะพี่น้องมีผักสะแงะไหเนาะ อันนี้บ้านสาวคำเอิ้นผักสะแงะไหเด้อพี่น้อง สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง และสำหรับมื้อนี้ก็สบายดีตอนสายๆเนาะพี่น้องกับ บรรยากาศฝนตกลิ้นเนาะพี่น้อง และมื้อนี้สาวคำก็มานาคือเก่าเนาะพี่น้อง กะ ฝนตกกะได้ออกมาเนาะพี่น้อง มันต้องจำเป็นเด้พี่น้องได้มาเลี้ยงโง่ เพราะว่าถ้ามีออกกะโง่กะสิหิวหญ้าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมานาคนเดียวแลสาวคำกะสิพาพี่น้องมาตำมะโถเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิตำมะโถกินข้าวตอนเทงเนาะพี่น้อง ตำมะโถแล้วก็กินกับผักสะแงะหน้าผักสะแงะไหเนาะพี่น้องแซ่บแซ่บได้ <laughs> เพราะว่าสาวคำมักอันตำกินกับผักสะแงะ ผักสะแงะไหเนาะพี่น้องก็แซ่บคือกันเนาะ จะน้อยจังขึ้นไปตำเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็นั่งลิ้นอยู่ตำแถวตะลังเขงนี่ล่ะฝนกาตกลิ้นตั้งแต่เช้าๆเนาะพี่น้อง ตั้งแต่ ตื่นนอนมากะ ฝนตกแล้วเนาะพี่น้อง ยังมีเอิ้นอยู่ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงเลย มื้อนี้ก็ฝนตกอีกแล้วเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ตกตั้งแต่อันตอนแรกเนาะเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้นะตกประมาณสามโมงเนาะพี่น้องฝนตก มื้อนี้นะ ตกตั้งแต่เอ็ดโมงแล้วก็ยังตกอยู่เนาะพี่น้อง
สิบเอ็ดเช้าเนาะ
มื้อนี้ก็สาวคำก็ออกมานาคือเก่าเนาะพี่น้องเพราะว่า ออกมาเลี้ยงโง่เนาะโง่กับผู้ไว้อยู่ทางพุ่นละเดินพู้นเนาะพี่น้อง ถ้ามีออกมาผัด โง่กะสิหิวหญ้าเนาะพี่น้อง แล้วก็มาเกอเป็ดเกอไก่ค้ำพุ่นละจังสิเฮาอั่น เฮาบ้านเนาะพี่น้อง เพราะว่าอั่นมื้อนี้ก็ออกมาคนเดียวเนาะพี่น้อง อัน อีเมะกับน้องเอเพิ่นอยู่เฮือนเนาะเพราะว่าทางยากเด้เพิ่นก็เลยไม่ได้มาส่วนว่าน้องย่านเพิ่นก็ไปโรงเรียนเนาะพี่น้อง ฝนตกหั้นน่ะ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ เจ้าว่าสิตกจนค่ำเนาะพี่น้องน่ะ ยัง ตกอยู่จักๆอยู่เนาะพี่น้อง ฝนตกกะเอาหน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็สิมาตำหมากถั่วกินเนาะพี่น้อง นี่ผักกับเฮาก็เก็บมาเรียบร้อยเนาะพี่น้องมีผักสะแงะไหเนาะ อันนี้บ้านสาวคำเอิ้นผักสะแงะไหเด้อพี่น้อง นี่ผักสะแงะไห อันนี้นะผักสะแงะหน้าเนาะบ้านสาวคำเอิ้น เด้ผักสะแงะหน้าเนาะพี่น้องเอามากินกับตำหมากถั่ว เดี๋ยวสาวคำสิมาตำก่อนเนาะพี่น้องบัดนี้ก็ได้เก็บผักมาเรียบร้อย กำมะโถก็เอาประมาณนี้เนาะพี่น้องเก็บจากสวนใหม่ๆเลยเนาะพี่น้อง เอ เอามามาโทอิดก็มีเนาะพี่น้อง ฟักยาวๆได้พี่น้องเอ้ย เก็บมาจากโซนแคมหนองสาพุ่นละเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาตำมาโทกันมันเป็นสีมืดๆเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็ฝนตกอยู่เด้เนาะมืดฝนแน่เด้เขาคำกับซีเซอร์พักเทมประมาณนี้เนาะพี่น้องบัดนี้ก็เอาแป้งโน่เซอร์แล้วบัดนี้แป้งโน่เนาะพี่น้องคาดบ่ได้จะแท้ละแม่นแป้งโน่คันแม่นว่ามาหน้าก็ลืมก็แม่นได้กลับมือเอาอีกเนาะพี่น้องแป้งโน่นี่เสื้อลายก็โน่หลายเนาะพี่น้องอ่ะเสื้อสำนี้กับพ่อแป้งโน่มัดไว้แบบนี้ก็ต่อมากะซีเซอร์เกอร์เนาะพี่น้องนี่เกลือประมาณนี้เนาะหมักพริกแบบนี้ก็เสิร์ฟหมักพริกก่อนเพราะว่าอันปลาแดะเสืออันเฮาตำมาโทแรกแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิเสิร์ฟหนึ่งหน่วยสองหน่วยเอามาคิดสามหน่วยพอเนาะพี่น้องยันเพชรดิเสือหลายกะสามหน่วยเนาะพี่น้องหรือว่าเอาอีกบ่เนาะเอาสี่สิปะสี่หน่วยอ่ะควันมันตกนี่หลังจากที่ว่าเราตำแจ่วและเรียบร้อยเนาะพี่น้องก็สิมาปิดมาโทเซอร์แบบนี้เนาะปิดมาโทเซอร์ก่อนมาโทก็อ่อนๆเนาะพี่น้องพอดีตำเลยตำกินกับผักสะแงะแซ่บๆเนาะพี่น้องฝนตกแห้งสิได้ยามคิดยามต้นเนาะนี่ก็ตกแบบนี้แห้งเนาะพี่น้องตกแบบแล้วก็ลิ้นเนาะพี่น้องแล้วก็ตกลิ้นตกไม่ค่อยแห้งร้อยอันนี้จะมาตำอ่ะตกลงไปนี่ ลืมเอาผ้าขึ้นมาเนาะผ้าอยู่ตารางเด็ก เอาสิมาบี้เสื้อแบบนี้นะพี่น้อง เสื้อปลาแดกเอาพี่น้อง ปึ๊บ ปลาแดก ปึ๊บ ปลาแดก อืมปึ๊บปึ๊บ อืม เสื้อปลาแดกจังหน่อยเนาะ เสื้อก็เลยเสื้อปลาแดกมีหลายปลาเลยเนาะพี่น้อง ปลาแดกปลาแดกเข้ม เออเดี๋ยวซีมเบิ่งก่อนบัดนี้ แซ่บอยู่บ่เนาะตำมะโถเนาะ ตำมะโถสิได้ปิ้งปลาและปิ้งปลาฮ้อนๆเนาะพี่น้อง กินกับแซ่บๆชิมก่อน อืมแซ่บอยู่พี่น้อง พอแหละพี่น้อง อืมมาจางพวก โอ้โหแซ่บแซ่บ หอมหุยๆเนาะพี่น้อง แล้วมีแซ่บ
ตอนนี้เราก็ตำบักถั่วแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำสาวคำเด้อพี่น้อง กินข้าวกับตำบักถั่วเนาะมื้อนี้ก็ได้ มามาพี่น้อง
น้องมากินข้าวน้ำเดี่ยวเด้อ ตอนนี้ก็กำลัง กินเนาะพี่น้องกะ เอ็ดโมงแล้วเนาะพี่น้อง สายๆแล้วเนาะนี่เขา คือมา นิดน้อยนึงเนาะมื้อนี้เพราะว่ามาหน้าคนเดียวก็เลยซื้อมา น้อยเนาะพี่น้อง มามาพี่น้อง นี่พักสะแงะ กับบรรยากาศฝนตกลิ่นเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่นะตำทั่ว อืม แซ่บพี่น้อง ชิมก่อนอืม พักสะแงะหน้าพี่น้อง พักพัก กินผักแงะหน้าแล้วก็ ผักแงะให้เนาะพี่น้อง มีสองอย่างเลย อืม ชอบหลายตำบักถั่วมัน เคี่ยวอย่างเดียวกินคนเดียวเนาะพี่น้อง
ถ้าในตะฟ้ามีดังเนาะพี่น้อง ฝนตกก็เลยได้ ได้คลิปเจ้า เก่า ได้แล้ว ฝนตกก็เข้าไม่ได้ ไม่ได้สบาย เข้าตาพี่น้อง มันก็พักนี่ยังแซ่บนะพี่น้อง อันนี้พักนี้อันนี้ ย่างกันดีพี่น้อง มันมันหมูแค่ นี่อร่อย แล้วข้าวเป็นคนกับพริกก็คือ สวยๆแล้วเนาะพี่น้อง ทำข้าวกับกินเยอะๆเนี่ย มันระว่างมันแง่หน้าก็ต้องแง่หายแซ่บเพื่อแบบพี่น้อง แซ่บแซ่บ ไม่ให้แซ่บแซ่บแซ่บ อิ่มแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าตำบักถั่วยังยังเหลืออยู่เนาะพี่น้อง ยังหลายเติบนะ กินข้าวอิ่มเลย ข้าวไปก่อน และโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับพ่อสำนี้ก่อนต่อไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ความเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สำคัญให้คลิปต่อต่อไป และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย